บทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่สพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวกบาดเดียวดังง่างเองวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลียวแล ช่งแงเงาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรโพธแล้วสอนว่าอย่าว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเลือกำํำหนดถึงเท่าอันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานเอ บิดามารดารักมักเป็นพลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแมนใครรักรักมัง่งชังชังตอบ ให้รอบขอบคิดอ่านนลานานะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์สิพอเสร็จคำสําแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา